ฟันเราจะหายาสีฟันที่แบบเหมาะกับเราจริงๆนี่มันยากมากจริงไหมพี่
จริง ๆ แล้วพวกเราอะมัวแต่ไปลองอะไรก็ไม่รู้ตาม เหมือนเหมือนเวลาเราเห็นโฆษณาหรือเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยคนนั้นบอกอันนั้นดีอันนี้ดีเราก็อยากจะลองไปเรื่อยๆ
กระแสป่ะคะ ค่ะ
แต่เราเรามองข้ามบางอย่างในเมืองไทยไปอย่างเช่น สมุนไพรไทย
อืม
เมื่อก่อนดูแบบเป็นคนที่แบบสมุนไพรเหรอไม่ต่างจากคนอื่นหรอก เราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องเป็นกลิ่นสมุนไพรที่แรงสิ สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้คือกลิ่นปาก สีฟัน ทุกวันนี้สีหมายถึงว่าเราดื่มกาแฟดื่มชา หรือเราใส่แมสทุกอย่างตอนนี้มันกลายเป็นปัญหาของช่องปากไปหมดส่องส่อง
อืม
ส่องเลยรีบรีบ
ส่อง มันมันกลายเป็นปัญหาของช่องปากไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามีตัวเลือกหนูแหม่มสามารถที่จะบอกคุณได้ว่าคุณไม่ต้องไปทดลองอะไรอีกแล้วหนูแหม่มได้ลองแทนคุณแล้ว
อืม
ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูก จนวันนี้หนูแหม่มมาเจอยาสีฟัน
ตัวนี้
Wonder Smile ตัวนี้อุ้ยแต่ขอบคุณค่ะหยิบให้ด้วย
Wonder Smile ตัวนี้ดีจริงๆใช่ไหมพี่
ได้ลองยัง
หนูได้ลองตั้งแต่คนแรกๆเลยเขาเอามาให้
หนูแหม่มพูดตามตรงเลยแบบไม่อายเลยนะ ครั้งแรกเนี่ยเขาให้หนูแหม่มมาฟรี
อืม
แล้วเขาให้มาหลอดเดียวแล้วเราก็มีคำถามว่า
เหมือนกัน
เฮ้ย ให้มาหลอดเดียวเองเหรอวะ แล้วยังไงดีฉันจะลองไหมอะเอาวะไหนๆก็ให้มาแล้วนึกออกป่ะ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าพี่หนุ่มขาอันเนี้ยเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ต้องบอกเลยว่าพรีเมียมมากๆ มีสมุนไพรทั้งหมดถึง สิบสอง ชนิด วิตามินอีก สาม ชนิด และที่สำคัญความเป็น ทู in วัน ของเทคโนโลยี คุณไม่ต้องไปใช้น้ำยาบ้วนปากตามอีกแล้ว เมื่อก่อนบ๊อบบี้จะเป็นคนที่ใช้น้ำยาบ้วนปากตามตลอด แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมแล้วมดขึ้นเต็มไปหมด่เลย
ใช
เพราะมันมีกลิ่นมันมีน้ำหวานอยู่ในนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นหนุ่มบอกว่าต่อไปนี้หนุ่มบอกเลยว่าคุณจบในหลอดนี้หลอดเดียวนี่คือสิ่งที่ตอบโจทย์มาตลอดหนุ่มขออนุญาตรีวิวให้ได้ไหม ส่วนใหญ่อะเวลารีวิวเราก็ต้องรับจ้างนึกออกว่าสมัยเนี้ยหนุ่มไปขอเขาจริง
ถูก
ๆ ด้วยความสัตย์จริง บอกว่าหนุ่มขออนุญาตรีวิวให้ได้ไหม เนื่องจากว่าหนุ่มและก็สามีเนี่ยใช้แล้วชอบมาก คือเราชอบตรงไหนเราชอบตรงที่แบบชากาแฟ กลิ่นปาก ใส่แมส คุณอย่าลืมนะคะว่าเวลาคุณใส่แมสอะกลับบ้านไปน้ำลายคุณบูด คุณไม่รู้ตัวหลังจากนั้นมาหน่วมก็เลยมาพูดให้กับ Wonder Smile ตลอด แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของยาสีฟัน Wonder Smile และในยุคแบบนี้การหาหมอฟันกันออกจากบ้านตลอด หรือบางทีคลินิกเดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็เปิด มันทำให้นี่คือหมอฟันน้อยๆ ของหนุ่มแบบ
อืม
คอยดูแลช่องปาก สุขภาพปาก ดูแลกลิ่นปาก Morning Kiss กับสามีหนุ่มได้มีโอกาสให้คนในครอบครัวใช้แล้วทุกคนก็ชอบ
ซึ่งตัวเองมีโอกาสลองใช้สิ่งหนึ่งอ่ะปรากฏเราไปขูดหินปูนอ่ะเขาจะบอกว่าเฮ้ยหินปูนน้อยลง
อืม หินปูนน้อยลง
ค่าปลั๊กค่าปลั๊กคือตัวเองเป็นคนกินกาแฟวันละห้าหกแก้วอยู่แล้ว
ค่ะ
นะสำหรับคนที่ดื่มชากาแฟแล้วมีสีฟันที่เหลืองนะ วันแรกที่หนุ่มใช้อะมันจะอยู่ในในโทนสีแบบออกเหลืองแบบนี้ พอใช้ไปสักพักอ่ะฟันมันก็จะเปลี่ยนสีขาวขึ้นขาวขึ้นขาวขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องไปฟอกสีฟัน เพราะว่าการฟอกสีฟันสำหรับหนูแหม่มนะคะหนูแหม่มไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงมันทำให้ผิวฟันของหนูแหม่มบาง
ฟันมันหายไป
มันเสียวด้วย
แล้วทำให้เสียวฟันอีกอย่างหนึ่งหนูแหม่มเป็นคนที่ตั้งแต่อายุสี่สิบมากินเปรี้ยวได้น้อยลงทั้งนั้นที่เป็นคนชอบกินเปรี้ยวมากเพราะว่าเวลาแปรงฟันแล้วอะมันเสียวฟันมันเข็ดฟันตั้งแต่หนูแหม่มใช้ยาสีฟัน
เสียวฟัน
Wonder Smile ปัญหาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกลิ่นปากหินปูนคราบเหลืองหรือแม้แต่สุขภาพในช่องปากอื่นๆไม่รบกวนอีกเลยนี่คือสิ่งที่หนุ่มรู้สึกมั่นใจแล้วอยากจะมาเล่าให้ฟัง
ลองใช้แล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ย มันดีกว่ายาสีฟันทั่วไปที่คุณเจอในในต่างประเทศ
บอกว่ายาสีฟันสมุนไพรมันมีฟองด้วยเหรอส่วนใหญ่อะเวลาฟองแล้วมันก็จะแบบมาน้อยๆอะเพราะอันเนี้ยหนุ่มท้าเวลาใช้นะบีบเท่ากับเม็ดถั่วเขียวหนุ่มบีบเล็กนิดเดียวคุณผู้ชมขาเท่ากับเท่ากับเม็ดถั่วเขียวแล้ว
แค่นี้จริงๆ
พอแล้วเหรอคะพี่
ก็แปรงได้เลยแค่นี้แค่นี้ได้เลย
จริงๆแล้วมัน fresh มาก
ใช่
รับรองว่ามันเหมือนกับเราบ้วนน้ำยาบ้วนปากตลอดเวลา
นวมถึงบอกว่าหนึ่งหลอดอะค่ะใช้ได้ถึงห้าร้อยครั้งแล้วเวลาใช้สำหรับหนุ่มแบบอะค่ะหนุ่มแบบตัดเลยพอเวลาหมดแล้วบีบไม่ได้อะหนุ่มตัด
ค่ะ
ควานข้างในเลย
หลอด แล้วก็ค่อยๆตัดค่อยๆตักค่อยๆตักยังใช้ได้อีกต่อไปได้อีกตั้งหลายครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นหนุ่มอยากบอกว่าตัวเลือกต่อไปสำหรับครอบครัวคุณหนุ่มแนะนำยาสีฟัน Wonder Smile เอาแบบนี้ไหมวันนี้หนุ่มซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลยในราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาท
เอาง่ายๆวันนี้สี่ร้อยเก้าสิบบาทคุณได้สองหลอดสองหลอดเนี่ยคุณใช้ได้
ใช่ค่ะ
หนึ่งพัน ครั้งนะฮะรับรองเพราะมันใช้ได้น้อยมากแล้วนี่คือเป็นนวัตกรรมของยาสีฟันที่คุณจะเห็นความแตกต่าง
ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนมันคือสมุนไพรทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบบาทเฉพาะในรายการแฉซื้อหนึ่งแถมหนึ่งขอบคุณพี่จุ๋มแหม่มจ้า
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทีมงาน